เปิดแบบนี้อุ๊บโอ้โหของเต็มกระเป๋าเลยตอนนี้ <laughs> ก็คือใช้งานมาจริงนะอ่ะโอเค สวัสดีนะทุกคน <laughs> เขินจังไม่เคยทำรีวิวมาก่อนเลย มันก็จะเป็นรีวิวครั้งแรกของเรา รีวิวกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกที่เราซื้อด้วยตนเองนะทุกคนนะ อืม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเป้ใบหนึ่งเหมือนกัน เป็นเป้ของ Versace มามาซื้อให้ เย่โอเค เริ่มรีวิวกันเลยก็ได้ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าของ Alexander McQueen นะ ชื่อรุ่นว่า The Jewelled Hobo อันนี้ก็จะเป็นสี Ivory หรือว่าสีขาวนั่นแหละ เออ โอเค กระเป๋ากระเป๋าอันนี้เนี่ยขอเล่าก่อนว่าครั้งแรกที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นจาก เจแชวอน หรือเซราฟิมเลเซราฟิม ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> คือเราเห็นในคลิปของ Vogue Vogue Korea ที่เขาทำประมาณว่า What's in my bag อะเราเห็นแชวอนเขาพาไปนี้ไปรีวิวเออเราก็เห็นแล้วก็เอ้ยเออ รู้สึกว่าชอบอะปกติเป็นคนที่แบบว่า คือก็พอรู้จักแบรนด์เนมบ้างแหละแต่แบบไม่ได้รู้สึกว่าชอบอะไรขนาดนั้นอะแต่อันนี้คือรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเห็นครั้งแรกแล้วแบบ ใช่เลยแบบ เห็นแล้วแบบ spark เลยแบบ เออ รู้สึกว่า เฮ้ยเราชอบอะแบบมันสวยมากเลยเลย ก็เลยเออ ไปลองหาข้อมูลดู แล้วก็พบว่าโอเคที่ภูเก็ตมีแบรนด์นี้อยู่ก็เลย ไปซื้อมา เย่ <laughs> ชอบมากเลยเออน่ารัก ก็ของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะ ที่ไปอ่านในเว็บไซต์มาเขาบอกว่าก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวพวกอัญมณีต่างๆ เนี่ยอยู่บนตัวสนับมือ อืม แล้วก็มาตั้งบนกระเป๋าอีกทีนึง เออ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉัน จะมาถูกหรือจะมาผิดนะขอโทษด้วยนะทุกคน ส่วนตัวนะ ตอนแรกที่เห็นของจริงก็คิดว่า เออ มันก็ดูแอบเล็กอยู่นะ แต่ ทุกคนรู้ไหม คือเหมือนเหมือนมันจะดูเล็กแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันใส่ของได้เยอะมากนะเนี่ย ส่วนตัวเราก็คิดว่าเราใส่ได้ทุกอย่างเลยที่เราต้องพกไปในแต่ละวันหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเปิดให้ดูนะปุ๊บ เปิดแบบนี้ปุ๊บโอ้โหของเต็มกระเป๋าเลยตอนนี้ <laughs> ก็คือใช้งานมาจริงนะอืม การเปิดปิดกระเป๋าใบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็ทำได้ง่ายมาก มันจะเป็นแม่เหล็กประกบกันแบบนี้ปุ๊บปุ๊บดังแก๊กเออชอบเสียงกระเป๋ามากเลยเวลาเปิดปิดมันดูแบบ ดูสวยอะ <laughs> อืม ใช่แล้วก็คือเหมือนคอนเทนต์ทำ What is my bag เลย จะมีกระเป๋าตังค์นะที่เราพกในวันกระเป๋าตังค์ปุ๊บพี่ว่าไปก่อน <laughs> มีอะไรบ้างให้ดูว่ามันพกได้เยอะจริงๆมี power bank นี่นะ LE SSERAFIM รู้เลยว่าโอเคฉันเป็นแฟนคลับจริง <laughs> มีสติ๊กเกอร์ LE SSERAFIM แปะอยู่ สายชาร์จกูตายละก็มีแฮร์มิสนี่ฉันก็ซื้อตามแชร์บอลกัน แล้วก็มี หวีหวีอันนี้ใช้ดีมากเลยที่เราชอบเราเพราะว่ามันเป็นแบบนี้หวีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ฝาปิดได้ทำให้แบบกระเป๋ามันไม่เป็นรอยเลยนะอันนี้ก็พูดตามตรงว่าก็ซื้อตามแชร์บอลเหมือนกัน ซื้อตามแชร์บอลทุกอย่าง ก็มีกระเป๋าไว้ใส่เศษเหรียญ ถุงซิปล็อก แล้วก็มีถุงอเนกประสงค์นี่ก็เป็นถุงตอนที่ได้มาจากไปซื้อกระเป๋าตังมา ไว้ใส่พวกยารักษาโรคอะไรนี่พวกพาราอะไรใดๆ โอเค ก็คือฉันไม่ได้มองหน้าคุณผู้ชมเลยเวลาตอนคุย ในกระเป๋าเขาก็จะมีกระเป๋ามาให้ใบหนึ่งเป็น pouch ใบเล็กๆแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้เป็นแบบระบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบกระดุมแปะแปะเออไม่รู้เรียกว่าอะไร <laughs> ฉันก็เลยใส่พวกแบบว่าลิปบาล์มไว้ อืมลิปต่างๆ อืม hand cream ให้ดูว่าเออมันก็ก็ใส่ได้เยอะนะกระเป๋าอะดูเหมือนจะเล็กแต่จริงๆก็ใส่ได้เยอะเลย อืมนั่นแหละ อืม โอเค ก็ย้ายที่ถ่ายเพราะว่าฝนตกอะท้องฟ้ามืดมากเลยต้องมานั่งหน้าหน้าต่างแทน อืม ขอพูดในส่วนถัดไปแล้วกันการใช้งานเนี่ยก็ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีการปรับสายได้เจ็ดระดับด้วยกัน อันนี้เราอยู่สายระดับแรกเลย ก็จะสายสั้นแบบนี้ เราก็จะถือเป็น handbag ได้ถือแบบนี้ หรือว่าเราจะถือแบบนี้ก็ได้ เอานิ้วสอดเข้าไปสี่นิ้วแบบนี้เราถืออย่างนี้ได้ แต่จากประสบการณ์ที่ใช้มาเกือบสองเดือนเนี่ย ซื้อมาตั้งแต่เมษาตอนนี้ก็มิถุนาแล้วเนอะอืม รู้สึกว่าถ้าเราใส่ของมาเยอะแล้วเราถือแบบนี้มันค่อนข้างที่จะหนัก <laughs> หนักพูดจริงๆหนักหนักแบบหนักเลยอ่ะเออ รู้สึกว่าถือแบบนี้ หรือว่าจะเอามาแบบนี้ก็ได้ก็โอเค อืม ถ้าเราอยากลองสะพายไหล่เราก็ปรับมาก็ได้อึ๊บถอดออกมาแล้วก็ แปะลงไปแบบนี้อือแล้วก็โอเคขึ้นไหล่ได้เลย ก็จะออกมาประมาณนี้ อืม เออ ก็ดูสวยดีอะ ส่วนใหญ่เราก็จะสะพายให้มันแบบว่า ให้มันขึ้นมาแบบนี้เลย อืม ในส่วนถัดไปก็จะพูดถึงทำไมถึงต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์นี้ใบนี้หนึ่งที่ซื้อมาเพราะว่าอ่ะชอบแน่นอน ถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อนะสองเรารู้สึกว่าแบรนด์ Alexander McQueen อะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ niche แล้วส่วนตัวเลยนะ เป็นคนที่เวลาซื้อของอะไรอะต้องซื้อของที่แบบว่าซื้อไปแล้วแบบเอ้ยไม่ถือแล้วชนกับคนอื่นซ้ำกับคนอื่นแน่นอน คือรู้สึกว่าแบรนด์ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เรา อืมสามกระเป๋าเนี้ยเป็นกระเป๋ายูนิเซ็กนะที่ไปคุยกับพี่เซเอที่ช็อปเซ็นทรัลภูเก็ตอะเขาบอกว่าเป็นของยูนิเซ็กผู้ชายก็ถือได้เหมือนกัน ผู้หญิงก็ถือได้ ที่เรารู้สึกอย่างนั้นด้วยอ่ะเพราะว่าเหมือนมันมีตัว knuckle เนี่ยเข้ามาตัดทำให้ดู balance ในความชายหญิงมากขึ้นดูแบบสมดุล คือส่วนตัวเราอ่ะถ้าเป็นของที่แบบว่ามีความชายจ๋าหญิงจ๋าเกินไปเราก็จะไม่ซื้อ ซึ่งเรารู้สึกว่าใบนี้ตอบโจทย์กับเรา แล้วตัว knuckle เออ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาละเอียดมากเลยนะ แบบ อืม detail อะไรใด ๆ แบบอุ้ยดูแบบโอเคอ่ะ เราชอบมากเลย มันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น signature ของแบรนด์เขาเลยอะตัว knuckle เนี่ย อืม สวยมากชอบ แล้วก็ด้วยเรื่องของรูปลักษณ์ของกระเป๋าเนี่ยที่ที่คุยกับ พี เอส เอ มานะเขาบอกว่าเวลาที่จะเหมือนเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าเอาให้ safe เลยอะ ให้โหลดใต้ท้องเครื่องบินดีกว่า ก็คือโหลดไปกับกระเป๋าเดินทางนั่นแหละจะ safe กว่า เพราะว่าเหมือนเคยเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่เขาเหมือนพกตัวกระเป๋าคลัชไปอะ ที่เป็นตัว knuckle เหมือนกันอะมันเขาเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาจะโดนยึดที่สนามบิน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันถือเป็นอาวุธได้อะเออตัวสนับมือนี้เนี่ยเออ พี เอส เอ ก็เลยบอกว่า แนะนำให้โหลดใต้ท้องเครื่องบินดีกว่าจะ safe กว่า แต่ถ้าเหมือนในกรณีที่เดินทางในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่มีใครเจอกรณีโดนยึดกระเป๋ายี่ห้อนี้นะเพราะเขามองว่ามันก็เป็นกระเป๋าเออดูสิเจ้า มันจะเอาไปชกยังไงอะชกแล้วก็ติดแบบนี้เนี่ย <laughs> ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของราคากระเป๋าเนอะ อันเนี้ยเราซื้อเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่มาเนอะถ้าเป็นอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์มินิถ้าเป็นไซส์มินิเขาก็จะมีโซ่สามารถดึงออกมาได้แล้วก็ cross body ได้แต่ที่เราซื้อกระเป๋าใบใหญ่มาเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะพกของเยอะก็เลยซื้อเป็นไซส์ใหญ่มา อันนี้เราซื้อมาเมื่อเดือนเมษายนราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย อืม แต่ส่วนตัวก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะ พึงพอใจแล้วก็ happy มากที่ได้ซื้อมา ในส่วนของท้ายคลิปพูดตามตรงไม่รู้จะพูดอะไรดีก็ขอให้ประชาธิปไตยได้ประเทศไทย เอ้ย ประเทศไทยได้ประชาธิปไตยเต็มใบสักที สาธุ บ๊ายบายทุกคน enjoy my video clip.